สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถครอบครัว SUV น่าใช้ 1 คันนะครับ 7 ที่นั่งนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ รถบ้านแท้แน่นอนปี 2013 Toyota Innova นะครับ เครื่อง 2.0 นะครับ คันนี้มือเดียวไม่เคยชน ไม่เคยแก๊ส มีประกันชั้น 1 อยู่นะครับ และก็เช็คศูนย์ดูแลศูนย์ตลอดนะครับ สภาพโดยรวมสวยจัดมากๆนะครับ คันนี้ไม่เคยชนนะครับ ไม่เคยชน ไม่เคยติดแก๊สนะครับ สีสันสวยเต็มลำนะครับ คันนี้เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ขับใกล้ขับไกลขับได้ทั่วไทยแน่นอนนะครับ เป็นรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงนะครับ รถสวยสภาพงามมากๆนะครับ ใครกำลังหา SUV หารถครอบครัวนะครับ คันนี้เปิดราคามาสุดชิลเลยครับ 209,000 บาทนะครับ ผ่อน 4,500 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับ รถบ้านพร้อมใช้นะครับ 7 ที่นั่งนะครับ คันนี้ดูแลง่ายใช้กันได้ยาวๆแน่นอนครับ ทนทานอะไรหาได้สบายนะครับสำหรับคันนี้เปิดราคามาเบาๆนะครับ เนื่องจากว่ารถใช้งานมาเยอะนะครับ เลยเปิดให้สมาชิกที่สนใจเข้าใจเอาไปใช้งานนะครับ บอกเลยว่าสุดคุ้มนะครับ 209,000 บาทนะครับ คันนี้ใช้งานไปแล้ว 430,000 กิโลเมตรนะครับ ดูแลดีมากๆนะครับ เข้าศูนย์ตลอดนะครับ เช็คศูนย์ตลอด แล้วก็ยังมีประกันชั้นหนึ่งติดอยู่นะครับ รถสวยไม่เคยชนนะครับ การันตีไม่เคยชน เบาะภายในหุ้มมาให้ใหม่นะครับ รับรองว่าสวยคุ้มมากๆนะครับ เกียร์เครื่องยนต์นี่สมบูรณ์มากๆนะครับ ดูแลดีนะครับ ใครที่ได้ไปคุ้มนะครับ คันนี้ถ้าเปิดกันในท้องตลาดจะอยู่ที่ราคาสักประมาณ 200,000 ไปปลายๆนะครับ บางที่เขาเปิด 300,000 ต้นนะครับทีนี้ผมเปิดให้เบาๆนะครับ เนื่องจากว่ารถใช้งานมาเยอะนะครับ แต่ถ้าใครเข้าใจนะครับ เอาไปใช้งานต่อนะครับ รถสวยมือเดียวไม่เคยชนมีประกันชั้นหนึ่งนะครับ คันนี้สภาพพร้อมใช้นะครับ ใครจะเอาไปติดแก๊สก็ดี ใครจะใช้น้ำมันก็ง่ายครับ เพราะว่ารถคันนี้สวยสมบูรณ์นะครับ ราคาสภาพดูภายในนะครับ สวยๆนะครับ มีแอร์3แถวนะครับ เย็นถึงแถวที่3นะครับ แถวที่3มีแอร์นะครับ เป็นแอร์ด้านบนนะครับ เย็นมากๆนะครับตู้แอร์2ลูกนะครับ ใครที่หาใช้งานนะครับ คุ้มมากๆนะครับ ราคา 209,000 บาทนะครับ เครดิตดีออกรถ0บาทนะครับ แอร์3แถวนะครับ เย็นครบนะครับ แถวหน้าแถวกลางแถวหลังนะครับ รถครอบครัวสภาพนี้นะครับ เอาไปต่อยอดสร้างเงินสร้างงานสร้างอาชีพได้เลยครับ รถไม่เคยแก๊สไม่เคยชนเลยนะครับ สวยเดิมทั้งคัน ปี 2013 เป็นมือเดียวป้ายแดง มีประกันชั้นหนึ่งเหลืออยู่นะครับ เช็คศูนย์มาโดยตลอด ไมล์แท้นะครับ 434,000 กิโลเมตรนะครับ ไม่หมกนะครับ ใช้งานมาเยอะแต่สภาพเรียกว่าโอเค ใครใช้งานยังคุ้มแน่นอนนะครับ สภาพนี้ราคานี้นะครับ ใช้ไปเลยครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังผมคัดสวยเช็คสวย กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า center lock แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกนะครับ เครื่อง 2.0 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ Innova ทนดูแลง่ายอะไหล่เยอะนะครับ เป็นรุ่นที่มีแท็กซี่นะครับ แม้กระทั่งการซ่อมบำรุงก็ดูแลง่ายนะครับ เอาเป็นว่าคุ้มมากๆนะครับ ข้อตำหนิของคันนี้ก็คือไมล์เยอะเท่านั้นนะครับ แต่ดูแลมาดีนะครับ ใครเข้าใจสนใจนำไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ นี่ครับสภาพสวยกริบเลยครับ คุ้มมากๆนะครับ เอาง่ายๆนะครับ ถ้าเครื่องพังนะครับ ใช้ไปแล้วปี 2 ปีเครื่องพัง คุณยกเครื่องใหม่เนี่ยหรือ overhaul ก็ได้ครับ อยู่ประมาณ 20,000นะครับ overhaul ใช้ได้อีกยาวครับ 5 ปี 10 ปีใช้ไปเลยครับ แท็กซี่เขาวิ่งกันเป็นล้านกิโลนะครับ แต่คันนี้สภาพเรียกว่ากริปผมลองขับดูแล้วนะครับ เครื่องนี้ไปทดลองขับได้เลยครับ ไม่มีหลวม เหยียบพุ่ง เหยียบขึ้น ไปได้ทั่วไทย การันตีว่าสวยคุ้มครับ